คุณโสรดาบอกว่าไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นในขณะปฏิบัติสมาธิ นั่นคือสังขารขันธ์ให้แค่ดูรู้ไม่ไปตามสิ่งที่เห็นในสมาธิใช่ไหมคะ
คือถ้าคุณทำไว้ในใจนะว่า จริงๆร่างกายเนี่ย จิตใจเนี่ย เป็นขันธ์ห้า นะ ส่วนที่เป็นรูปขันธ์ มันก็เหมือนกับตัวนำเอาความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์มา ในแต่ละขณะ เมื่อเกิด ความรู้สึกถึงสิ่งใดความจำเกี่ยวกับสิ่งนั้นก็จะปรากฏด้วยอันนั้นเรียกว่าสัญญาขันธ์ ความจดจำว่านั่นเรียกว่าแข็งนั่นเรียกว่าร้อนนั่นเรียกว่าเย็นนั่นเรียกว่า เพื่อนนั่นเรียกว่าภรรยานั่นเรียกว่าสามี นะ เนี่ยเหล่านี้เป็นสัญญาขันธ์แต่ นะ ไอตัวที่มันรับรู้ มันเรียกว่าวิญญาณขันธ์ นอกเหนือจากนั้นทั้งหมดเลยไม่ว่าจะปรุงแต่งอะไรเห็นอะไรปรากฏเป็นยังไงก็ตามจะปรากฏการทางกายปรากฏการทางจิตที่มันเข้ามาปรุงแต่งจิตเนี่ย ให้เกิด อาการเป็นยังไงทางจิตไปเหล่านั้น นะที่เหลือเหล่านั้นเนี่ยเรียกว่าสังขารขันธ์ทั้งหมด คิดง่ายๆว่าอะไรก็ตามที่ปรุงแต่งให้จิตเป็นกุศลได้ ปรุงแต่งจิตให้เป็นอกุศลได้เหล่านั้นคือสังขารขันธ์ทั้งหมด นะ